วันก่อนได้ไปอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่เออได้สาระและความรู้มากว่า เวลาที่เราทำอะไรเนี่ยจนจนเราทำสุดทางแล้วนะ ไม่ว่าใครจะมาพูดในสิ่งที่เราทำสุดทางเนี่ยมันจะไม่มีผลกับชีวิตเราอีก อย่างเช่นว่าเราทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง และคุณรู้ว่าคุณทำเพื่ออะไรเนี่ยเวลาที่ใครพูดถึงความล้มเหลวพูดถึงอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเคยเป็นมา และคุณรู้ตัวว่าคุณทำจนสุดทาง คุณจะไม่สั่นสะเทือนด้านลบกับคำพูดเหล่านั้นอีกต่อไปนะครับ ดังนั้น สี่คำถามพลิกชีวิต เป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันเกี่ยวข้องกับระบบจิต มันเกี่ยวข้องกับการที่เราจะเติบโตนะครับ และการเติบโตทุกอย่าง การเติบโตในยอดขาย การเติบโตทางธุรกิจทุกอย่างเนี่ย มันเริ่มต้นจากการเติบโตทางจิต เรื่องนี้สำคัญมาก สังเกตดูสิครับว่า ในตอนนี้เวลาเนี้ยครูโค้ชหลายๆท่านพูดเรื่องจิตทั้งนั้น มาพูดเรื่องจิตวิญญาณทั้งนั้น พูดเรื่องสมาธิ พูดเรื่องการจูนจิต ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เป็นอะไรที่เราเราควรจะส่งเสริมซึ่งกันและกัน เราควรที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าไม่ถึงความรู้เรื่องจิต บางทีสิ่งที่เรารู้ว่าเรารู้อาจจะพลาดก็ได้ ไม่ได้รู้จริง แต่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย อันแรกเลยเนี่ย ถ้ามันจะทำให้เราตื่นขึ้นมาเนี่ย คือรู้ว่าเราไม่รู้อะไร อันนี้แหละไฮไลท์สำคัญ ใครที่แบบเริ่มต้นที่จะยอมรับความจริงได้แล้วว่า โอ้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าแล้วฉันไม่รู้อะไร เนี่ย คือคุณเห็นหนทางแล้ว คุณเห็นเส้นทางที่คุณจะไปแล้ว และตอนนี้เนี่ยในชุมชนของเราเนี่ย ตื่นรู้กันมากๆเลยนะครับ วันนี้ไฮไลท์สำคัญที่เราจะคุยกันก็คือ สี่คำถามพลิกชีวิตให้ยอดขายโต สิบ เท่า และสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผม ทำได้แล้วผมจึงมาพูด ไม่ได้เป็นแค่ ไปอ่านหนังสือมา แล้วก็มาบอกเรา ทำมาแล้วทำได้แล้ว แล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ยโตมากกว่า สิบ เท่า โตแบบระเบิดระเบ้อ โตแบบ ว้าว และมหัศจรรย์ ไฮไลท์สำคัญก็คือว่าวันนี้นะครับ สิ่งที่เรามาเรียนรู้กัน ในคอร์ส ในเวิร์กช็อปต่างๆ ก็คือทำอย่างไรเราจึงจะนำชีวิตเราเข้าสู่กระบวนการสร้างสรรค์ เข้าสู่พลังงานสร้างสรรค์ และที่สำคัญไม่ใช่เข้าไปรับรู้เฉยๆนะ คุณสามารถลงมือทำได้สำเร็จ เกิดผลลัพธ์จริงๆนะ เกิดผลลัพธ์จริงๆในชีวิต และที่สำคัญกว่านั้นอีก ซึ่งสอดคล้องกันก็คือว่าคุณทำซ้ำได้ เอาตัวเองเข้าสู่พลังงานแห่งการสร้างสรรค์ ไม่ใช่พลังงานคิดลบ ไม่ใช่พลังงานท้อแท้ถดถอย ทำไมสิ่งนั้นไม่เกิดกับฉัน ทำไมฉันยังไม่ได้รับผล ทำไม ทำไม แล้วก็ โอดครวญคร่ำครวญบ่นอยู่ที่เดิม แล้วก็มองหา มองหาวิธีการที่ทำให้เราเป็นเหยื่อที่น่าสงสารที่สุด ด้วยการสร้างศัตรูขึ้นมาสร้างคนขึ้นมาทำร้ายย่ำยีเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคือจิตคุณจะปักหลักอยู่จุดนั้น จุดอยู่ในอดีต จมอยู่กับในอดีตตลอดชีวิตไม่สามารถโงหัวขึ้นมาได้เลย นี่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ คุณต้องเปลี่ยนตรงนี้ไปเข้าสู่พลังสร้างสรรค์ พลังสร้างสรรค์คือจิตคิดบวก สบาย ความคิดเป็นผลของจิตที่เป็นบวก ต้องทำจิตที่เป็นบวกก่อน จิตที่เป็นบวกเกิดจากการตีความประสบการณ์ที่เป็นบวก โอ้ยมันลึกลงไปสนุกสนานมากครับ พอจิตเป็นบวกแล้วเสร็จปุ๊บคุณจะเข้าสู่พลังสร้างสรรค์ พอเข้าสู่พลังสร้างสรรค์ อะไรอะไรมันดูเป็นไปได้ มันเป็นไปได้หมดแล้วถ้าคุณรู้วิธีการ และสุดท้ายเราทำได้สำเร็จเสร็จปุ๊บ บางครั้งต้องมีครูมีโค้ชมาชี้เห็นว่า เฮ้ย อันนี้แหละคือความสำเร็จ ไม่ใช่รอคอยสิ่งที่เราโฟกัสอยู่เรื่องเดียว วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ มีคำถาม ทำอย่างไรเราถึงสื่อสารกับตัวเราเพื่อเกิดผลลัพธ์คะโค้ช เราสื่อสารกับตัวเราตลอดเวลาครับ รู้ตัวไหมตอนนี้คิดอะไรอยู่ รู้ตัวไหมตอนนี้คิดลบอยู่ รู้ตัวไหมว่าคิดบวกอยู่ นี่คือการสื่อสารกับตัวเรา แต่เรามีตัวเราอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ คุณลองจินตนาการดูสิครับว่าวันที่คุณเป็นเศรษฐีนีอ่ะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็อยู่ในสี่คำถามนี้ วันที่คุณมีความสุข วันที่คุณมีเงินเป็นร้อยล้านอ่ะ คุณมีความสุขแค่ไหน จินตนาการมันจะทำให้เกิดความรู้สึก แต่ถ้าจินตนาการแล้วมันไม่ไปต้องมาฝึก <laughs> ต้องมาฝึกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นเลิศได้ด้วยการฝึก เราสื่อสารกับตัวเราเองตลอดเวลา แต่วันนี้แค่เปลี่ยน channel เปลี่ยนช่องทางในการสื่อสารนะครับ แล้วเราจะไปสื่อสารกับตัวตนในแบบอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าที่มันที่มันว้าวกว่านี้ เราเรากำลังพูดถึงในสิ่งที่หนังมาเวลพูดนะครับ เรากำลังพูดถึงมิติโลกคู่ขนาน ซึ่งวันนี้มันเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยเริ่มที่จะทำได้แล้วในชุมชนของเรา ในคนที่เรียนคอร์สของเรา มันมีกระบวนการที่ทำให้คุณขายได้ ถ้าคุณเข้าไปสู่กระบวนการในระบบจิตนั้น ผมบอกแล้วไงว่าคุณจะทำซ้ำได้ นี่คือคนเข้าใจชีวิต